สามสองหนึ่งแตกค่ะ โอเค ขอกดไลค์ค่ะ กดไลค์ กดไลค์นิดนึงค่ะ น้องพอดีกดไลค์ค่ะ นี่น้องพยายามละ พยายามเต็มที่ละ กดไลค์กันใหญ่เลย กดแล้วเหรอ โอเค
ใน
ให้ให้วิธีการให้ให้พอตอบตรงนี้
จริงๆก็อย่างที่บอกนะครับของธนาคารออมสินเนี่ยเรา คิดว่า เงินดีๆเนี่ยจะมาตอบโจทย์ในส่วนซึ่ง เป็นกลุ่มที่เสี่ยงสูงเกินกว่าที่ธนาคารโดยปกติจะให้สินเชื่อได้ กลุ่มนี้ผมคิดว่าโดยดูประวัติแล้วถ้าปีนึงประมาณแสนแสนห้าหมื่นหรือสองแสนรายเนี่ยน่าจะทำได้เพราะฉะนั้นสี่ปีเนี่ยน่าจะช่วยคนในกลุ่มนี้ได้ประมาณเฉพาะที่ผ่านเงินดีๆเนี่ยประมาณห้าแสนราย
ถ้ามองถึงคนที่อยู่นอกระบบคนที่ไม่ได้สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบทั้งประเทศเนี่ยในภาพรวมมันเป็นอย่างไร
ตัวเลขตัวเลขเวลาพูดถึงสินเชื่อนอกระบบนี้ดูไม่ชัดจริงๆนะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยเราดูจาก Data ของคนที่ขออนุมัติสินเชื่อผ่านเราเนี่ยเราเชื่อว่า Universe ขนาด ห้าแสนราย ในสี่ปีที่จะเข้ามาที่เงินดีๆเนี่ยอันนี้มั่นใจว่าทำได้แต่ภาพรวมจริงๆว่าหนี้นอกระบบในเมืองไทยทั้งหมดมีเท่าไหร่อันนี้ ตกเถียงกันจริงๆนะครับยังยังดูไม่ชัดนะครับ
มันจะช่วยดึงดอกเบี้ยออกลงมาได้อย่างไรบ้างครับ ดอกเบี้ยที่ตอนนี้มันในดอกเบี้ย
ครับดึงดอกเบี้ยลงได้แน่นอนนะครับยกตัวอย่าง
ตอนนี้ตลาดประมาณเท่าไหร่
ครับยกตัวอย่างเช่นคนที่เขาไม่สามารถถึงสินเชื่อโดยปกติได้ด้วยระบบของแบงก์พาณิชย์ทั่วไป หรือด้วยออมสินเองซึ่งดอกเบี้ยประมาณหนึ่งนะครับกลุ่มนี้ต้องเข้าไปสู่หนี้นอกระบบ หนี้นอกระบบที่โดนเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นปีนึงก็เป็นร้อย สองร้อยอยู่แล้ว การดึงลงมาสู่ใบอนุญาต Non Bank หรือ Nano Finance ที่มีดอกเบี้ย ยี่สิบห้าหรือสามสิบสามซึ่งทางเงินดีๆจะปล่อยที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยคนกลุ่มนี้ ได้มากนะครับแทนที่แทนที่เขาจะไปสู่นอกระบบเลยหรือหรืออีกกลุ่มหนึ่งที่โดนดอกเบี้ยสามสิบสามก็จริงถ้าเป็นกลุ่มนี้ก็สามารถรีไฟแนนซ์มาอยู่ที่ดอกเบี้ยต่ำกว่านั้นได้ไม่จำเป็นจะต้องไปวางที่ดอกเบี้ยสูงสุด ของใบอนุญาตนั้นๆนะครับอันนี้สองส่วนนี้จะช่วยให้คน มีภาระทางการเงินลดลงก็แก้ปัญหาครัวเรือนแก้ปัญหาหนี้สินได้เหมือนที่เราบอกนะครับจ่ายเงินเท่ากัน นะครับตัดต้นได้มากขึ้นเพราะลดดอกเบี้ยหนี้ครัวเรือนก็จะลดลง ครับเดี๋ยวลองถามทางเงินดีๆด้วยบ้างนะครับ
ปีแรกตั้งเป้าไว้เท่าไหร่อะครับ
เอ่อปีแรกคงอยู่ในราวๆหนึ่งถึงสองแสนรายค่ะในปีแรกค่ะ
ต่อคนนี้สักเท่าไหร่
ต่อคนหมายถึง
สินเชื่อต่อคน
อ๋อสินเชื่อต่อคนก็ average น่าจะอยู่สำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะเอ่อน่าจะอยู่สักประมาณเอ่อสามหมื่นถึงห้าหมื่นนะคะประมาณนี้นะ ค่ะ
เราเราพิจารณาจากอะไรบ้างคะเกณฑ์ในการพิจารณา
Target เราเป็นใครครับ
อืมเกณฑ์การพิจารณา
มีอะไรบ้าง
เกณฑ์ในการพิจารณาก็คือถ้าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็เราจะใช้ Payslip นะคะถ้าเป็นพนักงานประจำนะคะแล้วก็ statement ของเขานะคะ ถ้าเป็น ลูกค้ากลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็จะใช้ statement อย่างเดียวนะคะในการพิจารณา ค่ะ
อันนี้เป็นสินเชื่อเพื่อประกอบประกอบอาชีพใช่ไหมฮะ
มีทั้งประกอบอาชีพแล้วก็ส่วนบุคคล
แล้ว ส่วนบุคคล
ค่ะเพื่ออุปโภคบริโภค
อัตราดอกเบี้ยแตกต่างกันไปใช่ไหม
ใช่ค่ะตาม license ของธนาคารแห่งประเทศไทย
เอ่อสิบเก้าถึงยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่คือประกอบอาชีพ
เอ่อสิบเก้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็น
เก้าถึงยี่สิบห้า
สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะถ้าตาม license ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะคะอันนี้ license ส่วนบุคคลเนาะถ้าเป็นนาโนค่ะ เอ่อ up to สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่เราปล่อยที่เริ่มปล่อยที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบสาม นะคะขึ้นกับความเสี่ยง ค่ะ
เราเมื่อกี้กลับมาต่อเรื่องวิธีดูนะครับนอกจากดูรายได้ปกติแน่นอนก็ดูปัจจัยอื่นที่เรียกว่า alternative data เข้าไปด้วยนะแล้วก็ดูประวัติเครดิตด้วยหลายๆตัวเนี่ยครับมารวมกันแต่ว่ามันจะเป็นการปล่อยสินเชื่อแบบผ่อนปรนผ่อนเกณฑ์แล้วก็ผ่านดิจิตอลมันก็จะเร็วขึ้นคนจะสามารถเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้นอันนี้ก็เป็นเจตนาที่จะใส่จิ๊กซอว์ตัวนี้ให้ครบ
Data ที่เราจะเอามาดูเนี่ยเราเชื่อมกับหน่วยงานใดๆบ้าง
ครับก็เป็นหรือถาม data ต่อครับโดยหลักก็คือเราก็จะมี Data ที่เรามีพันธมิตรหรือเราจัดหาหรือเราซื้อมาหรือใช้ Data จากตัว Statement หรือใช้ข้อมูลผ่านธนาคารปกติก็ หลายส่วนเข้ามาร่วมกัน
อนุอนุมัติกี่วันได้
ตอนนี้เอ่อถ้าเป็นเคสปกติค่ะก็คือ เอส แอล เอ อยู่ที่ห้าวันนะ แต่ถ้าเผื่ออันนี้ขึ้นกับข้อมูลของลูกค้าที่เข้ามาเลยถ้าเผื่อสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยส่งข้อมูลมาครบถ้วนนะคะเราไม่ต้องขอใหม่ จริงๆแล้วสามสิบนาทีเนี่ยเราอนุมัติได้ถ้าเขาอยู่ในเกณฑ์นะคะแต่ถ้าเผื่อเราต้องมีการขอข้อมูลหรือว่าข้อมูลที่ลูกค้าส่งมาไม่ชัดอะไรพวกนี้ค่ะก็จะทำให้เวลาเนี่ยเพิ่มขึ้นไป
โดยหลักก็พยายามทำให้วันหนึ่งนะครับครึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงกรณีไม่มีปัญหากรณีมีข้อมูลอะไรเพิ่มก็ประมาณพยายามให้ได้วันหนึ่งหนึ่งวันก็ดึงใส่ปล่อยเงินเข้าไปได้
การดำเนินงานนี้มีโอกาสจะเกิด เอ็น พี แอล หนี้เสียบ้างไหมครับในแต่ละปี
คือทำธุรกิจสินเชื่ออย่างหนึ่งก็ต้องมี เอ็น พี แอล นะครับพี่อันนี้เป็นเรื่องปกติครับเพียงแต่ว่า
ประมาณการไว้เท่าไหร่ครับ
เพียงแต่ว่าตัวดอกเบี้ย ที่สูงขึ้นเล็กน้อยก็จะชดเชยความเสี่ยงที่สูงขึ้นได้แล้วก็ใช้การบริหารจัดการแต่ในภาพรวมอย่างที่บอก มันเป็นโครงการเพื่อสังคม เราเน้นขยาย Impact ในการช่วยคนดึงคนเข้าสู่ระบบ ไม่ได้เน้นเป้าหมายให้ให้มีกำไรมากมายนะครับแต่ว่าก็ต้องอยู่ในระดับที่เป็น break even นะครับ เอ็น พี แอล เดี๋ยวเราดูดอกเบี้ยไปทีว่าจะปล่อย จุดไหนนะครับบางจุดแต่ละ segment ดอกเบี้ยที่ปล่อยก็จะแตกต่างกัน เอ็น พี แอล ก็จะต่างกันเดี๋ยวมาอัปเดตเล่าให้ฟังเรื่อยๆ
เอ๊ะเราโฟกัสใน
ทาง target เรามีกลุ่มเป้าหมายอะไรบ้าง
กลุ่มเป้าหมายจริงๆเราเราเปิดกว้างทุกอาชีพนะคะแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายหลักๆเนี่ยเราจะเน้นเพื่อการประกอบอาชีพก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าผู้ประกอบการนะคะอันนี้ก็คือกลุ่มเป้าหมายเป้าหมายของเรา
เขาเขาไม่เคยมีเครดิตอันนี้เขาเขาเข้ามาอย่างไร
สามารถเข้ามาได้ค่ะถ้าไม่มีเครดิตจริงๆเราก็มีมีมีวิธีทางอื่นที่ดูก็คือเอ่ออย่างที่ผู้อำนวยการบอกค่ะเรื่องของ alternative data ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ตัว statement ของเขารายรับรายจ่ายนะคะเราสามารถดูได้
เราเราเน้นกลุ่มคนเมืองหรือว่าเฉพาะในจังหวัดในพื้นที่ใหญ่ๆก่อนไหมคะหรือว่า
ไม่ค่ะเพราะ
ทั่วไปได้เลยเปิดแล้วก็ทำ
อ่า เป็นลักษณะของ Digital Lending นะคะก็คือทั่วประเทศได้เลยนะคะคนไทยทั่วประเทศ
อันนี้เป็นประเภทเงินกู้ที่ไม่มีหลักประกัน
ใช่ค่ะ Green Loan
แล้วก็เวลาปล่อยสินเชื่อไปเนี่ยอีกสักระยะหนึ่งนะครับเช่นสมมติปล่อยไปสักหนึ่งปีหลังจากนี้ตอนนี้จริงๆเราเริ่มปล่อยแล้วนะครับเขาทดสอบระบบปล่อยไปแล้วประมาณ ห้าพัน รายนะครับไปเกือบเกือบหนึ่งร้อยล้านแล้วอันนี้เป็นการทดสอบระบบ หลังจากนี้พอครบสักปีเดี๋ยวจะมีการสรุปให้เห็นภาพว่าปล่อยไปได้กี่ราย ความสำคัญที่ต้องการเห็นคือจะเห็นจะโชว์ให้เห็นด้วยว่าไอ้ที่ปล่อยไปเนี่ยเป็นกลุ่มไหน เช่นในนั้นเนี่ยกี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นส่วนที่ไม่เคยเข้าถึงสินเชื่อได้เลย กี่สิบเปอร์เซ็นต์เคยเข้าถึงสินเชื่อแต่หกเดือนที่ผ่านมาขอใครไม่ได้เลย หรือหลังจากชนะคืนหมดแล้วปีสองปีแล้วก็ต้องมาดูต่อว่าจะทำให้เห็นว่าเขาประวัติเครดิตดีขึ้นเขาสามารถเข้าถึงสินเชื่อปกติด้วยดอกเบี้ยที่ถูกลงได้ พวกนี้จะเป็นการดึงคนจากหนี้นอกระบบกลับเข้ามาแล้วก็ดึงจากคนที่อยู่ในระบบจะจ่ายดอกเบี้ยแพงเกินจริงให้มาจ่ายดอกเบี้ยถูกลงสุดท้ายก็แก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนครับแต่ทั้งหมดมันใช้เวลาในการดำเนินงานพอสมควรครับสิบสองเดือนนี้จะตามให้เห็นผลให้เห็นว่า คนที่ปล่อยไปเนี่ยโปรไฟล์เป็นยังไงหวังว่า จะเป็นคนที่ปกติกู้ไม่ได้กู้ดอกเบี้ยแพงเกินจริงประมาณอย่างนี้นะครับพอสมควร
ตรวจสอบเอ่อสถานะหนี้เขายังไงคะเช่นเขามีหนี้ที่นู่นที่นี่ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยต้องดู
มีมีดูประกอบเพราะว่าเราเราเน้นให้สินเชื่อแบบอย่างรับผิดชอบค่ะเราต้องดูสัดส่วนหนี้กับรายได้ด้วยค่ะ
แล้วแล้วถ้าอย่างคนที่เขาไม่อยู่ในบูโรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาใช้หนี้มากเนี่ยเขาจะใช้ส่วนยังไง
ค่ะ ก็มีวิธีการตรวจอย่างที่บอกค่ะ alternative data statement ข้อมูลแวดล้อมต่างๆเราสามารถเอามาดูได้
เห็นว่าถ้าติดบูโรนี่คือเราไม่ให้เลย
เอ่อมันมีเลเวลของการติดบูโรนะคะเอ่อในเลเวลต่างๆใช่
ผมต้องบอกว่าคำว่าติดบูโรไม่มีนะครับ แต่ติดบูโรจะ
ใช่
มีแต่ประวัติออกมาแล้วเกรดของเครดิตเนี่ยเกรดต่างๆมันอาจจะมีเกรด A A B B C C D D E F F แบงก์พาณิชย์อาจจะตัดเป็นเกรดที่สูงหน่วยงานอื่นอาจจะตัดเกรดที่ต่ำลงมาออมสินก็เกรดลงไปอีก
ของเราประมาณ
เงินดีๆก็จะลงไปอีกนะครับเพราะว่ามีดอกเบี้ยที่สูงขึ้นบางส่วนมาชดเชยแต่เป็นดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าตลาดเพื่อช่วยคนเหล่านี้อันนี้เพราะฉะนั้นคำว่าติดบูโรอาจจะอาจจะอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
Alternative Data นี่เช่นเช่นอะไรบ้างครับ Alternative
มีพวกสาธารณูปโภคนะคะหลักๆค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็มี
ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์
behavior ของเขาในการใช้เอ่อในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอื่นๆนะ
เห็นคุณเมย์บอกว่าถึงระดับหนึ่งก็จะส่งจาก Good Money เข้าสู่ระบบของธนาคารออมสิน จุดไหนฮะที่เราจะเป็นตัวชี้วัดว่าเขาจะผ่านจาก Good Money ก็เข้าสู่ระบบการกู้เงินตามปกตินะครับ
ก็จริงๆเราดูประวัติชำระหนี้ค่ะถ้าประวัติชำระหนี้เขามีการประวัติชำระหนี้เนี่ยดีติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะแล้วเราดูแล้วว่าคนเนี้ยเกรดน่าจะเพิ่มขึ้นจากการผ่าน Data ของเราเองเนี่ยเราก็จะคัดคนกลุ่มนี้ลองส่งกลับไปให้ขอสินเชื่อทางแบงก์ดูนะ
ก็จะเป็น two way นะครับลูกค้าที่กู้ผ่านออมสิน กู้ออมสินแล้วไม่สามารถให้สินเชื่อได้ด้วยความเสี่ยงระดับของแบงก์ก็ส่งมาที่ตรงนี้อาจจะโดนดอกเบี้ยสูงกว่าเดิมนิดนึง แต่ต่ำกว่าตลาด และดีกว่าไปเป็นหนี้มาก
ได้ได้
พอเขาผ่อนได้ไปสักระยะหนึ่งพอเกรดดีขึ้นคุณสมบัติดีขึ้นอาจจะส่งกลับมาที่ออมสินเดี๋ยวต้องไป cut off ก่อนในไลน์ทีแล้วส่งกลับออมสินดอกเบี้ยก็ต่ำก็จะเป็นระบบส่งไปส่งมาอย่างนี้ก็สุดท้ายก็จะช่วยกันได้
สูงสุดที่จะกู้ได้สำหรับเงินดีๆเท่าไหร่
เอ่อถ้าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลหนึ่งล้านบาทถ้าเป็นนาโนเนี่ยก็ตาม license เลยก็คือหนึ่งแสนบาท
อันนี้ maximum ตาม license นะครับถึงชีวิตจริงปล่อยอาจจะไม่ใช่หนึ่งล้านทุกรายนะครับเราคงดูความสามารถและดูความเหมาะสม
หนึ่งแสนบาท
อยากทราบว่าที่ส่งไปแล้ว ปล่อยแล้ว ห้าพัน รายที่ทดลองนะคะ
ค่ะ
มีการโอนไปจากแบงก์ออมสินเข้าทางดีๆนี่เท่าไหร่คะ
มีค่ะก็อยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ค่ะ
สูงสุดหนึ่งล้านเนี่ยค่ะต้องต้องเอาไปทำประกอบอาชีพใช่ไหมคะ
เอ่อได้ทั้งสองอย่างค่ะสองวัตถุประสงค์คืออุปโภคบริโภคและการประกอบอาชีพได้ทั้งสองสองวัตถุประสงค์
ดูความดูความต้องการแท้จริงนะครับ เวลาคุณในตอบหนึ่งล้านเนี่ยจะเป็นตามใบอนุญาตใบอนุญาตบอกว่าสูงสุดไม่เกินหนึ่งล้าน
ใบอนุญาต
โดยเฉลี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณห้าหมื่นแสนหนึ่ง
ใบอนุญาตของสินเชื่อ personal loan คือหนึ่งล้านแต่นาโนก็หนึ่งแสน
ใช่
ตามใบอนุญาตเลย
แต่ชีวิตจริงก็อาจจะปล่อยตัว personal loan non bank อาจจะปล่อยอยู่ที่ ห้าหมื่นแสนหนึ่ง range อยู่แถวนั้น
โอเคไหมคะ เรียบร้อยนะคะ ขอบอกมือนิดนึงได้ไหมคะฮัลโหล อ่า บอกมืออย่าลืมนะคะยิ้มด้วยนะคะ อ่าเรียบร้อยขอบพระคุณมากค่ะ